รถมีอาการ บิดไม่เร่งไม่ขึ้นครับ
เพราะอะไร
เดี๋ยวจะเช็คเรื่องระบบวาล์วแล้วก็เรื่องระบบคลัตช์ครับ
ก็เวลาออกแล้วมันกระตุก แล้วอาการนี้
มันเร่งไม่ค่อยขึ้นครับ
ที่แรกรู้ยังตอนแรกที่ขับมันบอกอาการยัง
อืมยังไม่บอก
ตอนนี้เป็น
แต่รอบแต่ฮีทสองเห็นอาการชัดๆเลย
อาการเป็นไงอาการ
มันเร่งไม่ขึ้นครับ เร่งไม่ขึ้น
แล้ว ช่างช่างทางช่างเครื่องเขาบอกว่าไง
อะไรนะครับ
แล้วช่างเครื่องบอกเป็นเพราะอะไร
เดี๋ยว พี่เลิศบอกให้แกะดูคลัตช์แล้วก็ช่างปั้นแกะดูวาล์วครับ
แล้ววาล์ว ใช่ป่ะ
ครับ
มันมันก็คือมัน มันมัน มันสตาร์ทไม่ขึ้น
เร่งคือเร่งไม่ค่อยขึ้นครับ เร่งไม่ค่อยขึ้น
ที่มันเป็นเนี่ยมันรู้มันรู้เลยมันออกมันขับไม่ได้
ใช่ เพราะว่าต่อให้ดูดลมก็ดูดไม่ขึ้นแสดงว่าอาการมันมี
ใช่ป่ะ ขนาดตามตามเข้าไปก็ยังขับไม่ได้
ใช่ใช้ใช้ดูดลมยังไม่ขึ้นเลยครับผม
ตรงตามนี้